สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้อาร์ตและ Inside to Home นะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการ Goldina สุขุมวิท แบริ่ง ครับนี่คือแบรนด์ใหม่จาก Fraser Property ทาวน์โฮม สองถึงสาม ชั้น ที่มีการยกระดับความพรีเมียมจากแบรนด์ Golden Town ทั้งเรื่องของดีไซน์ ฟังก์ชัน และแนวคิดการออกแบบครับและเป็นการตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดของทาวน์โฮมอย่างต่อเนื่อง และเพื่อเข้าถึงกับกลุ่มลูกค้าเจเนอเรชันใหม่ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งดีไซน์ใหม่ Modern English หลังใหญ่ พื้นที่กว้าง คุ้มค่า คุ้มราคามาก ๆ ครับ มาพร้อมกับคลับเฮาส์และสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ รวมถึงครับยังมีทำเลที่อยู่ใกล้ทางด่วนและก็รถไฟฟ้าในราคาเริ่มเพียง สามจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้น ด้านในนะครับจะเป็นอย่างไรและมีความน่าสนใจขนาดไหน ตามอาร์ตเข้ามาชมได้เลยครับ
เริ่มกันที่แบบบ้านของโครงการจะเป็นทาวน์โฮมดีไซน์แบบบ้านใหม่ สไตล์ Modern English หน้ากากบ้านมีความโมเดิร์นเรียบง่าย และทันสมัยมาก ๆ ฟังก์ชันบ้านใช้งานได้จริง โปร่งโล่ง ห้องนอนทุกห้องมีขนาดใหญ่ พร้อมรองรับทุกเจเนอเรชันมีให้เลือกหลากหลายถึง สาม แบบด้วยกันครับ เริ่มกันที่ออรัมทาวน์โฮม สาม ชั้น หน้ากว้าง ห้าจุดสี่ เมตร ที่ดินเริ่มต้น สิบเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ครัวไทย pet area ถัดมาครับลัสเตอร์ ทาวน์โฮม สอง ชั้น หน้ากว้าง ห้าจุดสี่ เมตร ที่ดินเริ่มต้น สิบเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ครัวไทย ห้องพระ และสุดท้าย ชิมเมอร์ ทาวน์โฮม สอง ชั้น หน้ากว้าง ห้า เมตร ที่ดินเริ่มต้น สิบหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอย เก้าสิบเจ็ด ตารางเมตร ฟังก์ชัน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ และครัวไทย
แล้ววันนี้นะครับแบบบ้านที่อาร์ตจะพาทุกคนมาชมครับก็คือแบบบ้านออรัมครับเป็นทาวน์โฮม สาม ชั้น พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ นวัตกรรมครัวไทย ห้องซักตากรีด และ สอง ที่จอดรถครับ
ต้องบอกว่าดีไซน์บ้านแบบใหม่มีความเรียบง่าย มีการลดทอนรายละเอียดและลวดลายให้มีความโมเดิร์นทันสมัย เอาใจคนรุ่นใหม่ รวมถึงลบเหลี่ยมมุมตัวบ้านเป็นเส้นโค้ง ให้ความรู้สึกอ่อนนุ่มและอบอุ่นมากขึ้น แต่ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกอยู่ โทนสีดูสบายตา ด้านการใช้งานเป็นบ้านเน้นพื้นที่ใช้สอย เหมาะกับครอบครัวขนาดกลางและขนาดใหญ่ รองรับทุกช่วงวัย
สำหรับบริเวณหน้าบ้านนะครับเราสามารถจอดรถได้ถึง สอง คันเลยครับ โดยพื้นที่จอดรถที่เป็นด้านหน้ากลางแจ้งครับจะเป็นพื้นแบบ slab on ground ส่วนในร่มครับแล้วก็ลานซักล้างเนี่ยโครงการจะมีการลงเสาเข็มเท่ากับตัวบ้าน และสำหรับประตูทางเข้าบ้านนะครับจะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนเขียวตัดแสง สาม ตอนครับโดยกรอบประตูแล้วก็หน้าต่างเนี่ยจะเป็นแบบ ยู พี วี ซี ซึ่งเป็นวัสดุเทียบเท่ากับบ้านเดี่ยวเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีการติดตั้งสายไฟครับเพื่อที่จะรองรับ อี วี Charger โดยจะมีให้เฉพาะทาวน์โฮม สาม ชั้นเท่านั้นนะครับ อืม พอเราเข้ามาภายในบ้านนะครับก็จะเจอกับโซนของ living room ขนาดใหญ่เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าพื้นที่กว้างมากครับ เราสามารถใช้ได้เต็มที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวางโซฟาขนาด สองสาม ที่นั่งแบบนี้ครับ ก็สามารถวางได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะติดตั้งครับเป็นทีวีแบบติดผนังแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่สำหรับการเดินนะฮะได้แบบกว้างมาก ไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับ
ผนังด้านหนึ่งของโถงรับแขกจะมีช่องหน้าต่างบานเลื่อนขนาดใหญ่ สามารถเปิดรับแสงธรรมชาติและระบายอากาศได้ทำให้บ้านไม่รู้สึกอึดอัด โดยหน้าต่างภายในบ้านจะเป็นบานกระจกเขียวตัดแสงที่ช่วยลดความร้อนที่จะเข้าสู่ตัวบ้านอีกด้วย
แล้วก็ถัดมาครับจะเป็นเชื่อมต่อกับโซนของ dining area ครับ เราก็จัดโต๊ะรับประทานอาหารครับขนาด สี่ถึงหก ที่นั่งได้แบบสบายๆเลย พร้อมกับพื้นที่ตรงนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เราสามารถทำเป็น pantry ครับจะเป็นที่สำหรับการเตรียมอาหารนะครับแบบเล็กๆก็ได้ หรือจะเป็นมุมสำหรับการชงกาแฟก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่เหลืออีกเพียบเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับกับโซนด้านในเป็นห้องครัวครับตามมาเลยครับอืมบริเวณด้านหลังบ้านนะครับก็จะเป็นโซนซักล้างครับซึ่งเราสามารถบิวเป็นห้องซักรีดหรือจะเป็นโซนครัวปิดแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งก็จะช่วยป้องกันเรื่องของกลิ่นรบกวนเข้าสู่ตัวบ้านได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับโครงการเนี่ยก็มีการบิวเคาน์เตอร์เป็นแบบ I shape ครับจะเห็นว่าขนาดบิวเคาน์เตอร์แล้วนะครับยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะฮะอืม
ส่วนห้องซักตากรีดจะทำเป็น glass house แบบนี้ก็สะดวกไปอีกแบบ ยิ่งช่วงนี้ฝนตกด้วยแล้ว ตอบโจทย์เลยครับ บันไดของบ้านหลังนี้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ปิดผิวบันไดด้วยไม้ประสานแข็งแรง ไม่เกิดเสียงเวลาเดิน ตอนกลางวันมีแสงธรรมชาติจากหน้าต่าง ช่วยประหยัดไฟไปอีกทาง
และตอนนี้นะครับอาร์ตก็ขึ้นมาชั้นที่สองแล้วนะครับและนี่คือมุมที่อาร์ตชอบที่สุดเลยนะครับเพราะนี่คือมุมของ Pet Area นั่นเองครับโดยเอาใจคนที่รักสัตว์เลี้ยงนะครับเรามีการทำประตูกั้นออกมาเป็นสัดส่วนแบบนี้แล้วก็มีช่องรับแสงธรรมชาตินะครับระบายอากาศได้เป็นอย่างดีเลยหรือใครที่ไม่ได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวปลูกต้นไม้ได้ก็ทำให้บ้านของเราดูร่มรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปดีกว่าครับขยับเข้ามานะครับก็จะเป็นห้องนอนที่สามครับซึ่งพื้นที่กว้างเลยนะครับสามารถวางเตียงขนาดห้าฟุตได้แบบมีพื้นที่เหลือๆเลยครับเราสามารถทำเป็นมุมแต่งตัวมุมอ่านหนังสือแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับส่วนอนาคตเนี่ยถ้ามีลูกน้อยก็สามารถใช้ห้องนี้รองรับได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับกับห้องนอนที่สองถัดไปเลยครับสำหรับส่วนห้องนอนฝั่งหน้าบ้านนะครับก็จะเป็นห้องนอนที่สองครับซึ่งห้องกว้างมากครับแล้วก็สามารถที่จะจัดสรรฟังก์ชันการใช้งานได้ตามความต้องการมาพร้อมกับห้องน้ำในตัวเรียกว่าสะดวกทุกการใช้งานจริงๆครับ
ทางโครงการแต่งเป็นห้องทำงานไว้ให้ดูเป็นไอเดีย หากจะใช้เป็นห้องนอนก็สามารถวางเตียง ห้า ฟุต และยังเหลือพื้นที่สำหรับจัดเป็นมุมแต่งตัวได้อีก โดยห้องนอนนี้จะสามารถเปิดประตูหน้าต่างบานใหญ่ รับแสงธรรมชาติได้แบบเต็มๆ
แล้วพอเรานะครับเดินขึ้นมาที่ชั้นที่ สาม ครับ เราก็จะได้พบกับห้อง Master Bedroom ของบ้านครับ ซึ่งมีการดีไซน์มาแบบเต็มชั้นเลยนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนกับเราอยู่เพนท์เฮาส์ครับ พื้นที่กว้างครับ แล้วก็โปร่งโล่งด้วย เราสามารถที่จะทำเป็นห้องนั่งเล่นได้แบบสบายๆเลยครับ ซึ่งทางโครงการครับก็ทำมานะครับ มีทั้งโซนที่เป็น walk-in closet มาด้วย แล้วก็มีการ built in นะครับ ทั้งตู้เก็บเสื้อผ้า ตู้เก็บกระเป๋า ตู้เก็บเครื่องประดับ หรือว่าโต๊ะเครื่องแป้ง มาเป็นไอเดียนะครับ ซึ่งโซนนี้เนี่ยก็จะเชื่อมต่อไปกับห้องน้ำพอดีเลยครับ
อีกทั้งยังมีพื้นที่ริมหน้าต่างทำเป็นมุมนั่งอ่านหนังสือตอนเช้าได้ ถือเป็นการสร้างมุมพักผ่อนเพิ่มอีกหนึ่งจุดครับ
นอกจากโครงการนะครับจะให้ความสำคัญกับตัวบ้าน พื้นที่ส่วนกลางโครงการก็จัดเต็มไม่แพ้กัน เริ่มจากสวนสีเขียวขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังอาร์ตตรงนี้เลยครับ
บริเวณนี้จะเป็นพื้นที่สวนกว่าครึ่งไร่ ที่มีทั้งแนวทางเดิน สนามหญ้า มี jogging track สามารถมาวิ่งออกกำลังกายเบาๆเรียกเหงื่อยามเย็นได้ พร้อมต้นไม้ใหญ่ที่คอยให้ร่มเงา ช่วยบังแดด ไม่ให้ร้อนจนเกินไป นอกจากนี้ยังมีสนามเด็กเล่น มีเครื่องเล่นหลากหลายรูปแบบให้กับเด็กๆมาทำกิจกรรม เสริมสร้างพัฒนาการได้อีกด้วย และที่สำคัญคือที่นี่มี Pet Society แบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนให้สำหรับน้องๆสัตว์เลี้ยงอีกด้วยครับมาต่อกันที่ คลับเฮาส์ ดีไซน์โมเดิร์นล้อไปกับแบบบ้าน ด้านในเป็นพื้นที่ของโถงต้อนรับ และพื้นที่รับรองแขก มีการจัดที่นั่งเอาไว้ให้หลากหลายรูปแบบ สามารถเข้าใช้งานได้ตามความต้องการ ส่วนพื้นที่ outdoor จะเป็นสระว่ายน้ำของโครงการ เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือแยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ หรือถ้าใครต้องการออกกำลังกายแบบจริงจัง ที่นี่ก็ยังมีฟิตเนส วิวสระว่ายน้ำ มีเครื่องออกกำลังกายหลากหลายรูปแบบให้เลือกใช้งานสำหรับระบบรักษาความปลอดภัยภายในโครงการก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ประตูทางเข้าออกแยกใช้งานสองฝั่ง มีการติดตั้งระบบบันทึกทะเบียนรถสำหรับลูกบ้าน มีกล้อง ซี ซี ที วี และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พูดถึงเรื่องการเดินทาง โครงการ Goldina สุขุมวิทแบริ่ง ถือเป็นหนึ่งโครงการที่เดินทางสะดวกสบายมากๆครับ สามารถเข้าออกโครงการได้หลากหลายเส้นทาง โครงการตั้งอยู่ในซอยถาวร เข้าออกได้ สาม เส้นทาง จากถนนสุขุมวิท ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีแบริ่ง ในระยะประมาณ สอง กิโลเมตร และอยู่ใกล้สถานีสำโรง ที่เป็น Interchange Station ของ บี ที เอส สายสุขุมวิท และ เอ็ม อาร์ ที สายสีเหลือง ถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำ ที่ขับยาวตรงไปโซนคลองเตยได้ และถนนปู่เจ้าสมิงพราย ที่สามารถเชื่อมต่อไปยังโซนพระรามสามได้ง่าย นอกจากเรื่องของเส้นทางการเดินทางที่หลากหลายแล้ว ใกล้ๆกับโครงการยังมีร้านสะดวกซื้อ ร้านอาหาร ไฮเปอร์มาร์เก็ต และตลาดขนาดใหญ่ ซึ่งห่างจากโครงการไม่ไกลเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโครงการ Goldina สุขุมวิท-แบริ่งครับถือว่าเป็นโครงการทาวน์โฮมที่มีการถูกยกระดับนะครับทั้งในเรื่องของการออกแบบพื้นที่ส่วนกลางดีไซน์และก็ฟังก์ชัน เพื่อที่จะให้เข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ให้มากยิ่งขึ้นนะครับทุกพื้นที่เนี่ยสามารถที่จะจัดสรรฟังก์ชันต่างๆ ได้ตามความต้องการใช้งานได้จริง ห้องนอนขนาดใหญ่ทุกห้องครับมาพร้อมกับวัสดุระดับคุณภาพ ในสังคมส่วนตัวเพียง สองร้อยเจ็ด ครอบครัวเท่านั้น นอกจากนี้ครับยังอยู่บนทำเลการเดินทางที่สะดวกสบาย อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าเพียง สอง กิโลเมตรนะครับ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามาก ๆ ในย่านนี้ กับราคาเริ่มต้นเพียง สามจุดห้าเก้า ล้านบาทครับ และสำหรับใครนะครับที่สนใจโครงการ Goldina สุขุมวิท-แบริ่งครับก็สามารถเข้ามาที่สำนักงานขายของโครงการ หรือโทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ หนึ่งห้าสองศูนย์ ครับ และครั้งหน้า อาร์ Inside to Home จะพาคุณผู้ชมไปชมโครงการไหนกันต่อ ก็อย่าลืมรอติดตามกันนะครับ วันนี้ อาร์ Inside to Home ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ